อ่าพี่น้อง เลิกงานมาฝนตกครับเดินแทงปลาเล่นๆโอ้โหปลาดุกยักษ์ครับพี่น้อง เห็นไหมใหญ่เท่าใหญ่กว่าบูทอีกใหญ่กว่าเท้าผมอีก ว้า โอ้ พี่น้องมาแต่ใสพี่น้องอู้ใหญ่คักพี่น้อง อืมได้กบด้วยครับ อืม ได้ปลาดุก กบสองตัวไหนกบอีกตัวอยู่ไหน อืมกบสองตัวครับพี่น้อง <laughs> ปลาดุกยักษ์ครับพี่น้องมาแต่ใสใหญ่คักพี่น้อง <laughs> หลอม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 พี่น้อง เออปลาใหญ่เออ เออ เออปลาใหญ่เออ
นี่มาដល់ហើយឃើញ
เออ
ទៅក្រោយឃើញមកដល់ហើយ
ปลาใหญ่เออเหลี่ยม เออปลาใหญ่เห็นไหมเนี่ยปลาใหญ่เออ เอออะไร โอ้เกินไปหัวหน้า โอ้ โอ้ ใหญ่กว่าขาผมอีกโอ้ เกินไปหัวหน้าเกินไปหัวหน้า
นี่ก็มีความสุขนอนสบา
ล้อมล้อมพี่น้องล้อมล้อม
ย
พอได้ต้มอยู่พี่น้อง
อืม
ล้อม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  กบอีกสองตัว ล้อมล้อมพี่น้อง